เพจผู้แปลแครอทแท้ MANGA งั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลย พวกเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับดาบเล่มนี้เลยระวังไว้ก่อนดีกว่า เฮ้อ พวกนายเป็นใครกันเนี่ย วงแหวนมิติขมขมดาบมารหายไปไหน คนของศาสนาเทพศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ พวกนายสองคนใช่ไหม เฮ้ย หลียุนมู่จริงๆด้วย โดนจับได้แล้ว สวรรค์เข้าข้างฉันนี่หว่า แค่จับนายฉันก็ได้ ฉันก็จะได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้ว ยอมรับชะตากรรมซะเถอะนะ อ่อนโคตร ในเมื่อเป็นดาบที่ศาสนาเทพศักดิ์สิทธิ์ตามหมายตางั้นก็คงเมินเฉยไม่ได้ นายจะทำอะไร เมื่อดาบเล่มนี้พวกมันยอมแม้กระทั่งใช้อุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์นะ อยากรู้นักเชียวว่ามันจะน่ากลัวถึงขนาดไหนกัน เออ เออ หลี่หยุนมู่ เฮ้อนึกว่าเกือบตาย นึกว่าตายแน่แล้วซะอีก ก็บอกแล้วไงเล่าไอ้โง่ แค่พริบตาเดียวรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังงานไปหมดเลย เออ เป็นไงล่ะ ได้เรียนรู้บ้างหรือยัง พลังประหลาดนั่นมันไม่ได้เลือกฉัน ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ แถมมาครั้งนี้ก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่าถือว่าคุ้มแล้วล่ะ ยืดมือมา เจ้าหมีนั่นไปไหนแล้ว แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ รีบออกไปจากป่านี้กัน ไม่รู้ว่าพวกเฉินฉินจะเป็นยังไงบ้าง ตูม ไอสารเลว ปล่อยให้มันเป็น ปล่อยให้ฉันตามหาตั้งนานเนี่ย ตามติดเป็นวิญญาณอาฆาตเลยนะ เป็นไงล่ะ ความรู้สึกของการโดนความฉลาดเล่นงานสนุกใช่ไหม โดนหยามเกียรติมากสิท่าไอ้โง่เอ้ย แกไอ้ลูกหมา มึงตาย แล้วนายจะพูดยั่วแยะให้มันให้เขาโกรธกว่าเดิมทำไมเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าไอ้หมอนี่มันจะใจน้อยนักเล่า หลี่ยุนมู่ระวัง เออ เกือบไปแล้วเชียวอีกนิดเดียวก็ เฮ้อนั่นมัน ยอมแพ้เถอะคราวนี้พวกแกหนีไม่รอดแล้ว ถ้าคุกเข่าลงพูดกับฉันดีๆไหมเนี่ย ฉันอาจจะเมตตาให้แกได้ให้ตให้แกได้ตายศพสวยก็ได้ กระจอกว่ะ เมื่อกี้โอกาสโคตรดียังยิงไม่โดนเลย แกจะมีโอกาสอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว หา ความตายอยู่ตรงหน้าแท้ๆ เอาอะไรมามั่นใจว่าตัวเองจะรอด ก็คงเป็น เจ้าหมอนี่ละมั้ง